สนับสนุนโดยลิวก้าคงทนประหยัดน้ำมันต้องนึกถึงมอเตอร์ไซค์ลิวก้า 035-611-141 086-398-1432 Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด 60-70% เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ LED Street Light 02-615-0088 090-198-7040 คลินิกรักษาสัตว์เอื้อมพรรักษาสัตว์ ตรวจรักษาฉีดวัคซีนทำหมันสุนัขและแมว ตรวจเลือด ขี้เรื้อน ลำไส้ ไข้หัดสุนัข พยาธิหนอนหัวใจ เอ็กซเรย์ ตัดหูพิษบู ฉีดเห็บหมัด ฉีดยาคุม ผ่าตัดทั่วไป ผ่าคลอด รับฝากสัตว์เลี้ยง รับอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมว มีรถรับส่งถึงบ้าน คิดราคาตามระยะทาง 035-615-905 084-710-4541 เมื่อวันจันทร์ที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2557 เวลา 8:30 น.นายทวีดวงธรรมมา ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรี รักษาการผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาแดนสามัคคีเกมครั้งที่ 11 รอบคัดเลือก ตัวแทนภาค 2 ประเภทฟุตซอล ประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ ลานกีฬาภายในเรือนจำจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายวสันต์ธนโชติกิติพงศ์ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า โดยกรมราชทัณฑ์ซึ่งมีภารกิจหลักในการควบคุมผู้ต้องขัง และการพัฒนาแก้ไข ปรับเปลี่ยนพฤตินิสัยของผู้ต้องขัง เพื่อคืนคนดีสู่สังคมอย่างยั่งยืน ด้วยกระบวนการต่างๆ โดยเฉพาะด้านกีฬานั้น กรมราชทัณฑ์จัดให้ผู้ต้องขังได้เล่นกีฬาชนิดต่างๆ เพื่อการออกกำลังกายและส่งเสริมสุขภาพ ตลอดจนให้มีการแข่งขันกีฬาแดนสามัคคีเกมขึ้น เพื่อให้ผู้ต้องขังได้นำทักษะ ที่ได้จากการฝึกฝนได้ทำการแข่งขันในระหว่างเรือนจำและทัณฑสถาน เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคี และเพื่อส่งเสริมให้ผู้ต้องขังได้มีการพัฒนาทักษะด้านกีฬาสู่ความเป็นเลิศต่อไป ซึ่งในปีพุทธศักราช 2557 นี้ กรมราชทัณฑ์ได้จัดการแข่งขันกีฬาแดนสามัคคีเกมครั้งที่ 11 ขึ้น โดยเรือนจำจังหวัดอ่างทองได้รับผิดชอบเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาประเภทฟุตซอลในรอบคัดเลือกตัวแทนภาค 2 โดยกำหนดให้มีการจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 เมษายน พุทธศักราช 2557 ณ สนามกีฬาภายในเรือนจำจังหวัดอ่างทอง โดยในครั้งนี้ได้มีนักกีฬาจากเรือนจำและทัณฑสถานเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 17 แห่ง รวมแล้วกว่า 200 คน ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติ ไอยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน